ครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมที่ สะพานวอนนะครับ มีอากาศกำลังดีนะครับแต่น้ำก็กำลังขึ้นนะครับแต่มีลมนิดหน่อยนะครับวันนี้ อากาศก็แดดอยู่นะ ก็มา ลุ้นกันนะครับ วันนี้ ว่าจะได้ตัวไหมมาตกปลาตับเต่าดูอาวุธ สงครามเลย <laughs> เบ็ดนะฮะ อุปกรณ์มาเดี๋ยววันนี้เตรียมมานะครับ เดี๋ยวก็จะมาตัดแต่งที่นี่เลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับประกอบเบ็ดก่อนนะครับ มาแล้ว โอ้โห นี่นะครับ ปลาเห็ดโคนนะครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ กำลังทอดพอดีเลยนะครับทำแกงป่าได้พอดีเป็นตัวเลยนะ สะพานวอนนะครับสะพานวอนแน่ ต้องมาได้นะครับดูนะครับระวังรถนะเพื่อนบ้านโอเคเนี่ย เริ่มมาแล้วโอ้ย คงไม่ทันเลยนะครับ ดีนะครับ จับไป หนึ่งตัว เนี่ย นะครับ สะสมสะสมสะสม ไปเรื่อยๆครับ เอ้ยใหญ่ไม่หมดนะครับ
บอกน้องนี่ขอถ่ายรูปคืนนะ
เนี่ย นี่นะครับ น้องๆเขา กำลัง ถ่ายนักตกปลานะ นักศึกษานะครับทัศนศึกษานะครับ เบ็ดหมานะครับเบ็ดหมา
ตอนกลับถามน้องด้วยไปออกช่องไหน
หมานะครับดูนะครับต๋มครั้งเดียวนี่เบ็ดหมานะครับ ไม่มา มาหรือเปล่านะ น่าจะมาอยู่นะโอ้ยน่าจะมาอยู่นะ ความสัมผัส ที่แต่ต้องไม่ได้ครับ ขอดู ต้องดึงให้ได้ ดูนะฮะ จะไปเรื่อยๆดูนะน้าเก่งนะการนะฟังผมเก่งเหมือนกันนะเก่งการดึง ไม่ดึงมาเลย เอายัง มาแล้ว
รถ
ล่วง เกี่ยวไม่ได้นะครับ ดูนะครับไซส์สวยนะครับไซส์สวย เริ่มมีความสัมผัสนะครับเริ่มมีความสัมผัส เนี่ย ดู สายโคนนะครับ กำลังน่ารักสวยๆเลย นี่นะครับ ใส่น่ารักต้องเนาะตะมุติมินะครับ เนี่ยผลที่ได้นะครับตอนนี้ ประมาณ15 นาทีนะครับ